ขี้เกียจแล้วนะ โอ้ยเอาไป part หน้าครับ bye ก็ขอกลับมากันด้วยนะครับพบกับ Baimai อีกแล้วในเกม เกม มาริโอเนโกะหรือแคทมาริโอนั่นเอง นะฮะก็ เลย มาเล่นต่อ ขอเสียงลงแป๊บนึง โอเคมาต่อ หนึ่งสองสามเอ้ย จะได้ไหมจะได้ไหมเอ้ยได้ฮะ ไปต่อครับ อู้ไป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  เนี่ยผมชอบไม่ผ่านครับตรงเนี้ย วันนี้ผมจะมาสู่แบบง่ายๆฮะเรียบๆง่ายๆไม่ผ่านชัวร์ปั๊บฮะ ก็คือไปเลย เพื่อนั่นไงไม่ผ่านชัวร์ปั๊บ ปั๊บปะละปั๊บเลยอ่ะ แฮ่แฮ่ อัง สับ ปะโถ ซ้ำ จะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหมได้ชัวร์มั้ง อ่ะได้ครับได้ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ้ยเกือบ เอ้ย เฮ้ย ทำไมหนูวะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะจะ บัดโถ อังงา อาจะอาดา อานะ อานะอาอาไอ ปัดโถกดผิด ปัดโถเอ้ย กดผิดวัดโถ ขี้เกียจเล่นแล้วนะเกมเนี้ยขี้เกียจจริงขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจ มันทำให้ปวดหัวแต่อยากเอาชนะ เออหลายครั้งแล้วนะผมเล่นเองหลังหลังไมค์อ่ะ เพื่อ เล่นเองหลังไมค์อ่ะ ทำไมวะ จะเกือบพังแล้วตกเยอะเหมือนคราวนั้นอ่ะ เออเพื่อ พี่แท็กเคิลน่ะ เล่นไม่ถึงรอบเราเลยห้าสิบกว่ามั้งเราร้อยกว่าแล้วพี่ต้นเอ้ยพี่แท็กเคิลร้อยห้าสิบกว่าร้อยหกสิบมาแหละ ผ่านเลยอ่ะหมายถึงผ่านหมดเลยนะไม่ใช่ผ่านด่านนี้อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ผ่านด่านนี้อย่างเดียวนะผ่านหมดเลย อะ จ้าละปะโถยตก อาจารย์จะได้ไหมมันไม่ตรงที่ผมจะกระโดด เออมันก็ได้ฮะมันได้ มันก็ได้ฮะ ได้ไหมเออถึงนะฮะอาจจะ อุ้ย เอ้ยจ้ะ วู้ วู้ วู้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  หนึ่งสอง สาม เฮ้ย เย้ผ่าน ปะโถย ทำไงนะกระโดดเหยียบเขียวมันไม่เหยียบอะผมไม่แม่นนะ เย่ผ่านฮะผ่านผ่านฮะผ่าน หืมตั้งนี่ part สามนะเพิ่งจะผ่าน แต่ part หนึ่งก็ไม่เยอะไง เล่นไงวะน่ะ ไม่ถึงอ่ะ นี่ถ้าผ่านออกอ่านออกอาจจะดีนะ อ้าวภาษาอังกฤษเหรอ ปกติมันภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอเออ ถึงงั้นผมก็ไม่อ่านครับผมขี้เกียจอ่าน เออจ้า เฮ้อตาย เฮ้ เออ ถ้าจำไม่ผิดของพี่แท็กเคิล เอ๊ะผมไม่แน่ใจนะไม่ใช่ว่าอันนี้นะ เออถึงสองร้อยแล้วมันกลับไปด่านแรกเลยอ่ะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ โอ้ดาวมีข้างหลังอีกปะโท ถ้าจำไม่ผิดไม่ให้หลบนะฮะ เฮีย จะบ้าตายกับเกมนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ โหอันนี้นี่เอง ตกไปก็แพ้ดิ ไม่อาจจะขึ้นนะ จะขึ้น มันวิ่งเร็วนักนะ ฮะ ฮะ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  เออ ถ้ากดตัวทีมันจะเร็วนะ แต่อันนี้ไม่กดมันเร็วเลย ลงไปก็ตายดิโดนก็ไม่นั่นไง นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง ให้ทำไงวะ ชาด นั่นนั่นคือไงกันกูไม่อยากขึ้นไม้ไม่อยากขึ้น เฮ้ยเหรียญ ซึ่งเหรียญไม่สำคัญกับเกมนี้เลย นั่นไง นั่นไง นี่เซ็งเป็ดเลยนะแต่ก็ดีใจที่ผ่านมาได้นะ เออก็ดีใจอยู่ อาจารย์อาจารย์ เย้อาจารย์เออ ทำไงวะเก็บเหรอ ตาย โอ้ย ให้ทำไงเนี่ยขี้เกียจแล้วนะ โอ้ยเอาไปพัดหน้าครับบายครับ